สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้แสงจันทร์ชาแนลสมจิตศรีสงครามนำท่านมาดูมาชม
วันนี้คุณครูทางโรงเรียนจัดกิจกรรม
กิจ
วันภาษาไทยและวันสุนทรภู่นะครับ
กิจกรรมทางโรงเรียนซึ่งจัดงานวันสุนทรภู่ และก็เป็นวันภาษาไทยนะครับ
วันนี้มีกิจกรรมทางโรงเรียนจัดให้มีการ
ให้ท่านได้ดู นะครับ
แสดงกิจกรรมในการแต่งตัวเกี่ยวกับวรรณคดีไทยนะครับ พนมมือครับให้มันสวยครับ วันนี้กิจกรรมทางโรงเรียนเป็นวันภาษาไทย และก็เป็นวัน เป็นวันสุนทรภู่ นะครับ ทางคณะครูโรงเรียนได้จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ หรือเรียกว่าวันภาษาไทยนะครับ ให้นักเรียนได้แต่งชุดวรรณคดีไทยนะครับ ตามเรื่องราวนะครับ วันนี้ เราได้เห็นการแต่งตัวของเด็กแสดงออกแต่ละคน เพื่อซึมซับ เอกลักษณ์ ในวรรณคดีไทยนะครับ